สวัสดีทุกคนนะครับ เรามาถึงตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ และตอนที่ สิบเอ็ด นี้เรายังอยู่กับคำสั่งดินสอนะครับ คำสั่งดินสอเนี่ยเป็นคำสั่งพื้นฐานเริ่มต้นเลย หนึ่งในคำสั่งสำคัญในโปรแกรม SketchUp ครับ ในตอนที่ สิบ นะครับ เราได้เรียนรู้การใช้ดินสอแบบพื้นฐานมากๆไปแล้วนะครับ ทุกคนได้รู้จักการลากเส้นใช่ไหม ลากลายต่างๆนะครับ สร้างเป็นเฟซขึ้นมานะครับ แต่ยังไม่ได้รู้เลยว่าเราสามารถที่จะกำหนดความยาวของเส้นได้ คือเวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยนะ เราลากดินสอเนี่ยลากเส้นเนี่ยหรือลายนะครับ มันก็ต้องรู้ระยะที่แน่นอนใช่ไหมครับ แต่นั้นเองนะครับ ในตอนที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการลากเส้นให้ได้ขนาดความยาวที่แน่นอนครับ ในหน่วยต่างๆนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองทำนะครับ พื้นที่นะ สี่เหลี่ยมนะครับ ให้บ้านเป็นบ้านนะครับ ของผู้หญิงคนนี้นะครับ ขนาด แปด เมตร คูณ หก เมตร คือตอนนี้เราต้องการนะครับ ความยาวนะครับนะ ความยาวเนี่ย แปด คูณ หก เออ นะครับ แปด คูณ หก แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องมาอธิบายให้เคลียร์ก่อนว่า ไอ้ แปด คูณ หก เนี่ย มัน แปด มันด้านไหน หก ด้านไหน เข้าใจไหมครับ ตรงนี้สำคัญมากนะ แปด ด้านไหน หก ด้านไหน ในโปรแกรม SketchUp เนี่ย จะต้องสื่อสารให้เข้าใจนะครับว่า แปด คูณ หก เนี่ย ด้านไหนคือ แปด ด้านไหนคือ หก ในโปรแกรม SketchUp นะครับ เวลาเราทำงานนะครับ เนี่ย เราจะเอาแกนเป็นตัวกำหนดครับ ดังนั้นเองเนี่ย ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เนี่ย ง่ายๆก่อนนะครับ เรียกว่าแกนแดง เดี๋ยวยังไงจะมีบทนะครับ ในตอนพิเศษเลยนะครับ ที่แบบว่าเจาะจงที่แกนเลย แต่ตอนนี้เรารู้ไว้ก่อนนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย จากนั้นมาก็เป็นแกนอะไรครับ แกนเขียวครับ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ แกนเขียวนะ หรือ Y แล้วแกนน้ำเงินนะครับ เนี่ย แกน Z เนี่ยครับ สำคัญมาก ดังนั้นเองเนี่ย เวลาเราจะบอกเส้นเนี่ย เวลาเราบอกแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย แปดคูณหก เนี่ย เราก็ต้องมาบอกว่าไอ้แปดเนี่ยมันตามแนวแกนอะไร ซึ่งปกติแล้วนะครับ ในโปรแกรม SketchUp เนี่ย เขาจะเรียงตามนี้ครับ x y แล้วก็ z หรือ z ครับ คือจะเรียงตามนี้ แล้วตามด้วยคอมมาครับ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เราจะให้ x y z เรียงแบบนี้ครับ ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเราต้องการจะทำนะครับ ในโปรแกรม SketchUp เนี่ย โดยเฉพาะในกรณีของสี่เหลี่ยมนะครับ เราจะต้องบอกนะครับ ตามพิกัดนี้ครับ x y z ขอย้ำนะครับ อันนี้คือหลักการเบื้องต้น แต่จริงๆ มันอาจจะมีการสลับกันบ้าง ถ้าเราปรับมุมมองนะครับ แต่ x y z ครับ โอเค เรามาดูกันเลยครับ ก็เริ่มแรกเลย ผมต้องการให้ แปด วิ่งตามแนวแกน x แปดคูณหก นะครับ แปด วิ่งตามแนวแกน x นะครับ แปด วิธีการคือกดคำสั่งดินสอครับ หรือ L ก็ได้ครับ คลิกหนึ่งครั้ง ลากเมาส์มาวางตรงนี้ครับ ในขณะที่เราลากเมาส์มาวางครับอ๋อลืมไปถ้าผมพูดว่าลากเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะคลิกค้างนะครับ คือเราต้องคลิกหนึ่งครั้งแล้วปล่อยมือออกจากเมาส์ครับแล้วก็ลากเมาส์นะครับแต่ห้ามคลิกค้างนะครับลากมาเรื่อยๆแล้วสังเกตให้ดีครับ บริเวณล่างขวาครับเห็นไหมครับ ในขณะที่เราลากนะครับมันจะมีคำว่าเล้งความยาวและบอกความยาวให้เราครับ สังเกตนะครับว่ามันจะเป็นความยาวทศนิยมสองตำแหน่งครับซึ่งเป็นค่าตั้งต้นนะครับซึ่งปรับได้ นะครับแต่เรายังไม่ปรับในตอนนี้นะครับโอเคผมก็ลากไปเรื่อยๆครับแล้วก็เล็งนะ เล็งแปดเมตร เหนื่อยมากนะครับเพราะว่ามันเป็นทศนิยมเท่าไหร่ครับสองตำแหน่งกว่าจะเล็งได้แปดนี่ตายพอดีครับไม่ต้องครับให้เราคลิกวางไปก่อนมั่วๆเลยก็ได้ตรงไหนก็ได้ครับ อ่าตรงนี้นะวางไปก่อนครับคลิกวาง เมื่อคลิกวางแล้วนะครับอย่าเพิ่งกดอะไรอีกนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนเมาส์นะครับให้เราพิมพ์ตัวเลขที่ต้องการครับแปด จากนั้นกด enter ครับ แปดแล้วตามด้วย enter หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บเรียบร้อยครับเสร็จแล้ว จากนั้นนะครับลากไปตามแกนเขียวครับ อย่าลืมนะห้ามคลิกค้างนะครับคลิกซ้ายปล่อยมือแล้วก็ลากนะครับลากเมาส์ลากไปนะครับปุ๊บ คลิกวางครับ แล้วพิมพ์หก แล้วก็ enter ชี้ไปทางแกนแดงครับคลิกวางครับ จากนั้นพิมพ์แปด enter แล้วก็ลากมาชนจุดเดิมครับ เราก็ได้สี่เหลี่ยมขนาด แปดคูณหกครับ x เท่ากับแปด y เท่ากับหกครับ ต่อไปครับลองเอาหกคูณแปดไหม คลิก วาง หก enter คลิก วาง แปด enter คลิก หก enter แล้วก็ลากมาชนตรงนี้ครับ เห็นไหมครับทุกคนซ้อมให้คล่องครับอ่ะฝึกดูครับ หก คือแบบนี้ครับ หรือบอกไปว่ามันมีทริคอีกนิดนึงครับ บางครั้งเราไม่ต้องคลิกวางก็ได้นะครับสมมติผมต้องการ x แปด y หก อีกครั้งนะผมกด L ดินสอ คลิกแล้วลากมาตรงนี้ครับอย่าเพิ่งคลิกครั้งที่สองนะไม่ต้องคลิกครั้งที่สองครับพิมพ์เลยครับแปด enter ก็ได้ครับ อ่ะลากเมาส์มาปล่อยมือ หก enter ลากเมาส์มายังไม่ต้องคลิกวางนะครับ แปด enter แล้วก็หก เรียบร้อยครับเสร็จเลย เนี่ยครับ ง่ายไหม <laughs> เออง่ายมากๆเลยนะครับนะโอเคต่อไปครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันคือแปดคูณหกครับ วิธีการวัดเอาง่ายๆก่อนนะครับเอาเหมือนโปรแกรมทั่วไปก่อนเดี๋ยวเราจะมีหลายวิธีนะครับวิธีการวัดง่ายสุดครับคำสั่ง dimension ครับอยู่บริเวณนี้เดี๋ยวเราจะมี dimension อีกครั้งหนึ่งนะครับสอนนะครับ dimension อยู่ตรงนี้ครับ อ่ะผมชี้ให้ดูก่อน อยู่ตรงไหน นี่ครับ dimension อยู่ตรงนี้นะครับ Dimension นะครับ shortcut ไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาเซตเองได้ เดี๋ยวผมไม่อยากให้ทุกคนเรียนเยอะเกินไป เดี๋ยวมึนหัว เมาหัวนะครับ <laughs> มันมึนได้ โอเค อ่ะ Dimension นะครับ จากนั้นคลิกที่เส้นครับ ดึงออกไป หก คลิกที่เส้นครับ ดึงออกไป แปด เห็นไหมครับว่า คลิก คือในโปรแกรม SketchUp เนี่ยเขาจะไม่คลิกค้างกันนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าใครคลิกค้างเนี่ยจะเครียดนะครับ คลิกที่เส้นแล้วก็ดึงออกไป สังเกตได้เวลามัน select โดนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะเส้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ dimension ที่เราต้องการครับ และนี่คือการกำหนดขนาดครับของดินสอครับ โอเคครับ ผมลบทิ้งนะ eraser ตัว E นะครับ แล้วก็ลบเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บถูถูถูเอา basic ก่อนนะครับทุกคนครับ อย่าเพิ่งไปเล่นท่ายากนะครับ อ่ะ โอเค เราลองมา เราลองมาเปลี่ยนหน่วยไหม เดี๋ยวผมทำสี่เหลี่ยมขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ คือจริงๆอ่ะ เราใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมได้นะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมีการเรียนรู้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ตอนนี้เราฝึกดินสอก่อนแล้วกัน หลายคนบอกว่าอาจารย์ป้อมครับทำไมไม่ใช้สี่เหลี่ยมเลยล่ะ เออ มันฝึก มันฝึกพื้นฐานนะครับ อย่าคิดอะไรเยอะ ฝึกไงครับ ถามว่าเวลาเราลงสนามเนี่ย เรา เราต้องไปเดาะบอลในสนามไหม ไม่ต้องลงไปเดาะบอลนะครับ เดาะบอลในสนามเนี่ยมัน มัน มัน มันไม่ ไม่เกิดประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเราฝึกเดาะบอลในตอนแรกอะครับ มันประโยชน์ เช่นเดียวกันครับ ผมพยายามฝึกแบบนี้ครับ ทุกคนต้องฝึกฝนก่อนนะครับ เวิร์กช็อปทำไปก่อนนะครับ อ่ะ ดินสอครับ คลิก พิมพ์ หนึ่ง enter หนึ่ง enter แขนเขียวนะครับ หนึ่ง enter แล้วก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว อันนี้คือ หนึ่ง เมตรครับ กด dimension ครับ ต้องซ้อมเองนะ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ อ่า ผมทำ ทำช้าเดี๋ยวก็น่าเบื่อครับ เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ฝึกเองครับ อย่าลืมกด space bar บ่อยๆนะ space bar คือคำสั่ง select นะครับ กลับมาคำสั่ง select เนี่ยบ่อยๆนะครับ เนี่ยสังเกตปลาย cursor ผมเนี่ยจะเป็นคำสั่ง select นะ เพราะว่าถ้าเรากดคำสั่งอื่นค้างไว้ครับ มันจะเกิดมีปัญหาได้นะ มันจะลั่นนะครับ บางทีเราจะทำเหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่ได้ตั้งใจครับ ต่อไปครับ ผมจะทำนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นกระเบื้องแล้วกันนะ เป็นกระเบื้องขนาดนะครับ เป็น เป็นกระเบื้องนะ สี่เหลี่ยมนะครับ ขนาด หนึ่ง ฟุตคูณหนึ่งฟุต ทำยังไง หนึ่ง ฟุตคูณหนึ่งฟุต หลายคนก็นั่งคิดกันเลยว่า เฮ้ย หนึ่ง ฟุตคืออะไรวะ หนึ่ง ฟุตคือกี่นิ้วนะ กี่เมตร กี่เส้นอะไรเงี้ย ไม่ต้องปวดหัวครับ ในโปรแกรม SketchUp ครับ เราสามารถใช้หน่วยฟุตได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ดินสอครับ คลิก จากนั้นพิมพ์ครับ ดูนะ หนึ่ง ฟุต สังเกตนะครับ ผมพิมพ์คำว่า หนึ่ง ฟุตเห็นไหมครับ คือพิมพ์ว่า หนึ่ง แล้วมีขีดอย่างเงี้ยครับ คือ หนึ่ง ฟุต ต่อไปนะครับ ถ้าต้องการ หนึ่ง นิ้วครับ พิมพ์ หนึ่ง แล้วก็นิ้วแบบนี้ครับ ถ้าต้องการ หนึ่ง เซน พิมพ์ หนึ่ง ซีเอ็ม ถ้าต้องการ มิลลิเมตรก็คือหนึ่งแล้วก็ mm ติดกันเลยนะครับ ติดกันเลยได้ได้เลยนะครับ และต้องการเมตรครับก็คือหนึ่งแล้วตามด้วย m ครับเมตร และทำไมเราพิมพ์ไม่พิมพ์หน่วยตั้งแต่แรกครับ เออหลายคนบอกว่า แล้วทำไมไม่พิมพ์ไม่ไม่พิมพ์หน่วยแต่แรกล่ะ เหตุผลก็เพราะว่า template ครับ เราใช้ template ในหน่วยเมตร โปรแกรมมันฉลาดพออยู่แล้วครับ พิมพ์หนึ่งก็พอครับ เพราะมันคือหน่วยหนึ่งเมตรครับดังนั้นเองเนี่ยด้วยวิธีนี้ครับ พิมพ์ครับหนึ่งฟุต enter หนึ่งฟุต enter หนึ่งฟุต enter แล้วก็ได้เลยครับ อ่ะลองดูไหมสิบสองนิ้วไหมครับ ตรงกันไหมสิบสองนิ้วสองขีดนะครับสิบสองนิ้วสิบสองนิ้ว แล้วก็แปะครับ อ่ะ ลองดูนะหนึ่งฟุตกับสิบสองนิ้วตรงกันไหมอ่ะ เอา dimension ครับมาแปะครับ ศูนย์จุดสาม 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 จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งฟุตเนี่ย มันไม่เท่า ศูนย์จุดสาม เมตรพอดีนะครับ เพราะว่าทศนิยมของเราเนี่ยมันมีแค่สองตำแหน่งครับ เอาละเดี๋ยวยังไงเรื่องการปรับทศนิยมเดี๋ยวมีนะครับ แต่ตอนนี้สอนก่อนครับ การปรับทศนิยมของโปรแกรม SketchUp นะครับ Unit นะครับ ไปที่คำสั่งครับ ดูก่อนนะ ไม่เป็นไรครับ Windows Windows นะ Model Info นะ Windows และ Model Info นะครับ ง่ายๆเลยนะ อีกทีนะ Windows Model Info จากนั้นคลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีคำสั่งเรียกว่า Unit นะครับ สังเกตได้เนี่ย นี่คือ Unit และ Unit นะครับ มันก็จะมี format ต่างๆ ตรงนี้ครับ ก็จะมีพวกความยาวครับ length area นะครับ แล้วก็ปริมาตร ในกรณีนี้ครับ แล้วการเปลี่ยนความยาวครับ length ครับ ก็ตรงนี้ครับ display ครับ precision ครับ ตรงนี้ครับ ก็คือความ คือความละเอียดนะครับ precision นะครับ ก็กด drop down menu ครับ แล้วก็เลือกเอามากๆไปเลยก็ได้ครับ ตรงนี้เลย สูงสุดไปเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราปรับเลื่อนปุ๊บ drop down menu แล้วปรับตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้ครับ dimension ของเราก็จะได้แล้วครับ และนี่คือหน่วยจริงๆครับ เข้าใจไหมครับทุกคน ง่ายไหมอ่า โอเคนะครับ อันนี้ปรับแล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราลองทำ plate หัวเสา ขนาด สองร้อย มิลคูณ สองร้อย มิลดูครับ อ่ากดพิมพ์ สองร้อย มิลลิเมตร enter สองร้อย มิลลิเมตร enter สองร้อย มิลลิเมตร enter แล้วก็ แบบนี้ครับ เรียบร้อยเลยครับอ่ะวัดดูสิ นี่ครับ ได้เลยครับทันทีเลยเห็นไหมครับ ศูนย์จุดสอง อ่ะลองเอายี่สิบเซนครับ ยี่สิบ ซี เอ็ม enter ยี่สิบ ซี เอ็ม enter ยี่สิบ ซี เอ็ม enter คลิกครับเห็นไหมครับได้เลยครับ หรือแม้แต่เราจะสลับหน่วยก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่น ผมกดดินสออีกครั้งหนึ่งครับ ด้านนี้นะครับ ผมจะให้มันยาวหกฟุต หกฟุต จากนั้นด้านนี้ครับผมอยากให้มันนะครับทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่นิ้ว พิมพ์ยี่สิบสี่นิ้วครับ Enter เห็นไหมครับเราสามารถที่จะปรับหน่วยอะไรก็ได้ครับสลับกันไปได้ครับ เนี่ยไปเรื่อยๆได้เลยครับอ่ะเอาเป็นหนึ่งเมตร หนึ่ง เอ็ม เอาเป็นห้าสิบ มิลลิเมตร เห็นไหมครับทุกคน ปรับได้หมดเลยอิสระนะครับและนี่แหละครับคือการกำหนดหน่วย บนโปรแกรม SketchUp ครับ อ่ะอย่างลบมาครับ ถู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  อ่ะซ้อมก่อนนะครับเดี๋ยวมีวิธีการลบอย่างอื่นต่อนะครับอันนี้คือทำให้ดูเบสิกก่อนนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวได้เรียนรู้ขั้นสูงขึ้นอีกนะครับและนี่คือการกำหนดนะครับอ่ะงั้นลองทำเวิร์กช็อปไหม ดูนะครับ กด L ดินสอ คลิก อ่ะยาวสิบเมตรพิมพ์สิบ Enter ดูนะครับ ลากมาตามแนวนี้ครับ ยี่สิบเมตร Enter ลากลงมาชนครับตรงนี้ครับแปะ เอาละเวลาเราลากดินสอลงมาแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยแล้วอยากให้มันเท่ากับปลายด้านโน้นครับ basic นะครับ basic ก่อนนะเดี๋ยวจะมีวิธี advance นะครับให้เราเอาดินสอครับมาชี้ตรงนี้ก่อน แล้วค่อยดึงมาช้าแบบนี้ครับ ห้ามค้างห้ามคลิกค้างนะเห็นไหมครับมันจะทำให้เรามีแกนกำหนดตรงนี้ได้ครับ เรียบร้อยครับ โอเคลากตรงนี้มาถนนกว้างสองเมตรพิมพ์สอง enter เรียบร้อยครับ จากนั้นผมเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ครับปึ๊บสังเกตนะครับทุกคนเห็นไหมความยาวที่วัดได้ผมผมผม อ่าลากมาแปะตรงนี้นะครับอย่าอย่ามึงคลิกนะสังเกตนะครับว่าความยาวมันคือสิบเมตร ถูกไหมครับแต่ผมต้องการถนนเนี่ยลดมาตรงนี้สองเมตร ดังนั้นเองผมต้องพิมพ์ระยะเท่าไหร่ครับทุกคน ก็คือแปดเมตรใช่ไหม อ่าเห็นไหมครับง่ายไหมอ่าพิมพ์แปดครับ enter เอามามาวางตรงนี้ครับ เท่าไหร่สิบแปด สิบแปดก็ต้องกลายเป็นเท่าไหร่พิมพ์สิบหกครับ enter ลากมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ชนตรงนี้ครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วอ่ะใน ตอนนี้นะครับถ้าใครทำแบบนี้ได้ครับชิวๆนะครับบอกได้เลยว่า สบายแล้วนะครับนี่ นี่คือถนนครับ ง่ายๆก็แบบนี้ครับ ระยะตามนี้เลยครับ โอเค ในกรณีทำเป็นสามมิตินะ SketchUp มีคำสั่ง push pull นะครับ shortcut คือตัว P อยู่ตรงนี้นะ push pull เดี๋ยวเราค่อยเรียนนะครับ ละเอียดนะครับ แต่เรารู้ไว้ก่อนว่าทำได้ แล้วก็ดึงขึ้นมา สมมติพื้นเนี่ยหนา สิบห้า เซนพิมพ์ สิบห้า ซี เอ็ม และ Enter และนี่แหละครับ การทำ ทรี ดี ครับ และดินสอครับเนี่ยคือหัวใจสำคัญอันหนึ่งนะ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกคนนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาต่อนะในตอนต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งดินสอนะในภาคสามนะ จริงๆเรามีภาคหนึ่งมาแล้ว และตอนนี้คือภาคสองนะครับ แล้วต่อไปคือภาคสามนะครับ คือดินสอเนี่ย ถ้าผมทำรวมไว้ในตอนเดียวเลย มันจะเครียดนะ แล้วมันเยอะเกินไปครับ ก็จะแบ่งเป็นหลายภาคนิดนึงครับ